สวัสดีครับผมเราพบไปแล้วกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมผมเนี่ยเป็นเลโก้นะผม เป็นเรียกว่าเป็นปีศาจลำโพงนะครับก็เป็นเนี่ยครับ Skibidi Toilet นะครับก็ตัวนี้เป็นซีรีส์นะผมเป็นตัวที่สองนะครับในซีรีส์นี้เนี่ยผมก็เดี๋ยวเรามา รอบๆกล่องกันเลยนะครับผมก็จะเหมือนกันแต่ตัวเนี่ยจะแตกต่างจากตัวแรกนะตัวแรกจะมีเพียงแค่ลำโพงแค่อันเดียวอันนี้คือแบบโอ้ลำโพงแบบ มีทั้งลำโพงด้านข้างแล้วก็มีไฟนะผมหัวแล้วก็มีลำโพงบริเวณตรงด้านหน้าแบบนี้ครับตัวนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันจะไม่มีอาวุธนะครับผม นี่แบบนี้ก็ชิ้นส่วนเนี่ยน่าจะเยอะกว่าเพื่อนนะผมเจ็ดสิบสองชิ้นนะผมน่าจะเยอะที่สุดเท่าที่ประกอบมานะครับ ด้านหลังเนี่ยวิธีการประกอบก็ประมาณนี้เลยครับผมนี่เดี๋ยวเรามา แกะนะผมมาดูประกอบกันเลยนะครับ ก็เนี่ยสติกเกอร์ก็มีมาให้แบบนี้นะครับผมสติกเกอร์ การประกอบแกะมาเลยครับเทมาเลย นี่ครับผม แกะมาแบบนี้ ก็อันดับแรกเราจะมาประกอบตัวลำตัวนะครับผมนี่ครับชิ้นส่วนลำตัวก็ สองชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็ติดตัวนี้เข้าไปเพื่อทำการยึดนะครับผม แบบนี้ แบบนี้ครับยึด บริเวณด้านข้างครับ ติดเข้าไป นี่ครับใส่เป็นตัวนี่แบบนี้ ด้านหลังก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ สามชิ้นแล้วก็ ทางด้านข้างครับก็จะใส่นี่เหมือนเดิมก็จะเป็นในส่วนของแขนนะครับผม นี่ใส่ไปเลยสองข้างครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ด้านบริเวณตรงกลางนะครับเราจะใส่เป็นตัว ที่มันจะเสียบหัวนะครับหาแป๊บหนึ่ง นี่ครับผมนี่แบบนี้ก็ใส่เข้าไปเลยครับผม นี่ก็จะได้แบบนี้ ถัดมานะครับเราจะใช้แผ่น ตัวใหญ่สองตัวปิดด้านบนครับ ตัวใหญ่สองตัวปิดเข้าไปแบบนี้ ตัว ทึบแบบนี้ปิดเข้าไปครับ ปิดท้าย นี่นี่แบบนี้ใส่เข้าไป อีกชิ้นอีกชิ้นอีกชิ้น นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้ ตรงบริเวณตรงกลางครับมันจะใส่เป็นตัวเหมือนจุก ตัวปิดตรงนี้จะปิดครับนี่แล้วก็ตรงบริเวณตรงกลางจะเป็นจุกหาแป๊บหนึ่งนี่ครับตัวจุกนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนี่ครับก็จะได้แบบนี้นะผมจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองนะผมก็จะทำตัวหัวนะครับ ตัวหัวกับ ตัวแขนนะครับผมแขนก็เหมือนเดิมผมจะเป็นในส่วนของตัว สองชิ้นแบบนี้ครับผมแล้วก็ทำการปิดนะครับ ทำแบบนี้สองชิ้นครับ ปิดเข้าไป นี่ผมได้แขนนะครับผม แขนขาแล้วก็ถัดมาเนี่ยเราจะมาทำตัวหัวที่อยู่ด้านบนนะครับ ใช้ตัวนี้ผมสองชิ้นนะผมติดกัน บนครับ นี่แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราจะใส่เป็นตัวยึดนี่แบบนี้ สองข้างเลยนะครับผม นี่ผมก็จะได้ในลักษณะนี้นะแล้วก็นำไปเสียบบริเวณด้านบนครับนี่ ก็แขนนะครับผมติดเข้าไปเลยครับ โอเคเนี่ยเราได้แขนนะครับผม ถัดมาสามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหัวเหมือนกันนะครับจะเป็น ลำโพงบริเวณด้านข้างนะครับผมก็ ทำการนี่นะครับส่วนนี้นะครับแล้วก็ปิด แบบนี้นะครับผม ติดปิดทางด้านบน นี่ครับแบบนี้สองชิ้นนะครับผม ต้องติดไปก่อนแล้วกันนะครับนี่จะเป็น ก็ทำแบบเดียวกันนะผมสองชิ้นนะครับ ปิดบน แล้วก็ติดเข้าไปเลย นี่ครับผมก็ได้หัว มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาก่อนครับจะเป็นในส่วนของมือนะครับผม ก็ ติดมือ เนี่ยแบบนี้ ก็ทำแบบนี้สองชิ้นนะครับ นี่แบบนี้ผมแล้วก็นำไป ติดได้เลยครับ นี่ผมตอนนี้เราได้มือสองแขนสองข้างกับมือแล้วก็หัวนะครับผม ถัดมานะครับเราจะมาติดบริเวณของไฟนะผมนี่แบบนี้ ก็นี้นะผมสามชิ้นผมติดบริเวณตรงกลางนะครับ ติดไฟ ด้านล่างเป็น ติดตรงนี้เป็นสีตรงกลางสีเหลืองนะครับผม สีเขียวด้านบน นี่ครับตัวสีแดงจะอยู่ด้านล่างครับ แล้วก็ติดเข้าไปครับ นี่แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะติดเป็นสีแดงแดงทึบแบบนี้เนี่ยติดเข้าไปเลย นี่ครับผมเรียบร้อยนะผมหัว นะครับแล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยจะใส่เป็นตัวสีดำแบบนี้ครับ ติดตัว จุกแดงเข้าไปครับ นี่แล้วก็นำไปติดบริเวณตรงกลางนะผมก่อนจะติดตรงกลางเนี่ยเราจะ ติดด้านข้างก่อนนะครับผมด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวนี้ ก็ใส่เข้าไปเลย นี่ครับแล้วก็ติดตรงนี้เข้าไปครับ นี่ครับผม ได้แล้วแบบนี้นะครับแล้วก็ ถัดมานะผมเราจะมาประกอบในส่วนของตัวขานะครับ นี่ ติดตัวยึด นี่ครับผมขานะครับผม เท้านะครับ ทำแบบนี้สองข้างเลยครับ แล้วก็อย่าลืมปิดด้านบนครับ ปิดด้านบนนะครับผม ก็ ติด นี่ครับผมได้ขาแล้วก็นำไปต่อกับตัวหลักนะครับ นี่ ก็ตอนนี้เราได้แบบเรียบร้อยแล้วผมถัดมาเนี่ยจะเป็น ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่ห้าครับคือ ติดลำโพงทางด้านหลังนะครับผม เนี่ยแบบนี้ก็ทำการประกอบลำโพงตัวยึดนำตัวนี้ติดด้านข้างครับ แบบนี้ นี่นะผมลักษณะ จะประมาณนี้บิดขึ้นมานิดนึงครับ นี่แบบนี้ พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมครับผมก็ทำการ ติดตัวนี้ต่อครับผมติดเข้าไปเลยนี่ครับ นี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ครับ ถัดมาเราจะมาประกอบตัวนี้เนี่ยผมก็ทำการติดตัวจุดๆผมสามจุดผมติดเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับสามจุดนะครับ นี่ผมติดสามจุดแล้วเราก็นำมา ติดเข้าไปแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ เราจะได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาตัวนี้ผมไปรวมนะผมกับตัวมันจะติดบริเวณส่วนหัวด้านหลังมันจะมีรูอยู่นะผมก็ติดเข้าไปเลยครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนที่มันเหลือตรงนี้ก็ทำการยึดด้านหลังครับผม นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบนะครับผมสำหรับตัว ปีศาจอันนี้เหมือนจะเป็นปีศาจสัญญาณไฟนะครับผมก็มีสีเขียวเหลืองแดงนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่สี่นะครับที่ได้ทำการประกอบตัวสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ผมไม่ต้องเอ่ยก็รอดูในคลิปถัดไปนะครับผมเป็นตัวเหมือนตัวการเวลานะผมตัวนาฬิกาแบบนี้ อ๋อลืมไปผมติด อ่าสติกเกอร์นะผม ขออนุญาตติด นะครับจะติดทางด้านหลังนะครับ ติดสติกเกอร์ นี่ ติดป้ายโอเคครับผมก็ทำการ ต่อนะผมเสร็จสิ้นนะครับสำหรับตัว ปีศาจเรียกว่าเป็นปีศาจสัญญาณไฟแล้วกันนะครับผมแต่ก็มีแบบ มันจะเป็นสัญญาณไฟก็ไม่เชิงมันเหมือนเป็นลำโพงแบบลำโพงแล้วมีไฟนะผมนี่ ก็เทปอีกแบบแต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีอาวุธมาให้นะผมคิดว่าตัว พวกด้านบนเนี่ยข้างในน่าจะเป็นอาวุธนะครับผมก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็เป็นตัวที่สี่นะผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่ได้เก็บตัวไหนกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่าตัวสุดท้ายจะเป็นตัวที่ห้าผมนี่ครับตัวที่ห้าแบบนี้ ก็ใครได้เก็บครบแล้วก็มาคอมเมนต์บอกได้ก็คลิปนี้ก็น่าจะจากกันไปเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมส่วนราคาตัวนี้ก็เหมือนเดิมผมยี่สิบห้าบาท ครับผมก็ชิ้นส่วนก็มีเยอะกว่าเพื่อนที่ประกอบมาครับผมก็ไปแล้วผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ